บางคล้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่อะ
มี101ครับ
101ต่อให้เขากี่ปอนด์วันนี้
วันนี้ต่อให้เขา2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์ปกติก็ต่อประจำอยู่แล้วนะเราซ้อมอยู่ที่
ร่มเกล้าครับศักดิ์ชัยโชติครับ
กี่วันได้
ก็ประมาณ2 อาทิตย์กว่า
ของเรานี่ประเภทยังไงมวย
ก็ ครบเครื่องครับแล้วแต่
ครบเครื่องเห็นน้องเขาไปเห็นน้องเขาเป็นมวยไง
ก็น้องก็สูงๆยาวๆครับมวย
สูงยาวๆเราก็เจอสูงเราที่แล้วก็เจอยาวๆนี่
รอบที่แล้วไม่ยาวเท่าไหร่
ไม่ยาว ตัวเท่ากัน
ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่อ่ะ สูงเท่าไหร่
156ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ46กว่านี่
ล่าสุดเป็นไงวันนั้น
แพ้เซนตัน
ร้อยเท่าไหร่
วันนั้น
ร้อยก็เท่าไหร่
99กับ101ครับ
<laughs> วันนี้101ก็เท่าไหร่
103
103มีผลไหม2 ปอนด์เนี่ย
ก็ไม่น่าจะมีครับ
ต้องลองนะก็เราไม่โตเรามันหาคู่ชกไม่ได้แล้วยังดียังมีคู่ชกนะ น้องเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็น้องก็สูงก็เตะ ก็ ดักเตะครับ
สบายไม่มีปัญหาวันนี้นะ
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
คว้าคอนตุราเชียร์นะวันนี้เจเกที่เป็น
ก็วันนี้ ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บางคล้าน้อยด้วยนะครับเต็มที่ครับวันนี้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับมาดูหน้าตัว
สวัสดีครับผมก้ายรงพันธ์พินิจครับ
วันนี้เจอกับใครครับ
บางคล้าน้อยครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
เราชนะมา3ไฟต์ติดแล้วนี่
ครับ
ล่าสุดชนะนกใคร ที่นี่ไหม
ไม่ไปชกพัทลุงมา
ชกพัทลุงวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ใช่ 103 ปอนด์ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเกินไป
ปอนด์ 74ครับ
สบายสบายตัวนี้เหลืออยู่จุดสอง
ใช่ครับ
ซ้อมอยู่ท่าแซะนะ
ครับ
กับพี่ตูกี่วันได้
ใช่ 3 อาทิตย์กว่า
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือ
คู่ต่อสู้
ไม่
เห็นไหม
เคยครับฝีมือก็
ฝีมือ เขามีอะไรจุกจิกไหม
มีหมัดมีแข้ง
ของเราเนี่ยเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็ตามสไตล์ที่เคย
ตามสายเอาเราสูงเท่าไหร่
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
49 50 14ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ ล่าสุดผลงานเป็นไง
ชนะซุปเปอร์บอลวีเคเขาใหญ่ที่
แล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟต์หนึ่ง
ชนะหนุมาน
ชนะมากี่ไฟต์ติดละ
3 ไฟต์ 4 ไฟต์
3 ไฟต์ติดนะวันนี้ 103ถึงไม่103นี่เต็มไหมได้ไหม
103 เต็ม
ต้องคุมไหม
ไม่ต้องตามสบาย
สบายสบาย
ใช่ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรครับ
เอาบอกคนชุมพรเชียร์กันหน่อยวันนี้เอา
เต็มที่แน่นอนครับ
อีกทีดิ
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคเอาสั่งแรงกลางสั่งแรงใจโอเค